สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของน้องหมา น้องแมวนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงมีเคสไหนบ้างที่แพ้มะโฮ betaglucan บ้างไหมนะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการระลึกชาติกัน <laughs> อยู่นานเลยนะครับ แล้วก็จากสิ่งที่ผมเคยช่วยมานะครับ น้องหมาน้องแมวหรือว่าคนนะครับ ก็ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีเนี่ย พูดตรงๆนะครับว่าสำหรับคน เอ้ยสำหรับน้องหมาน้องแมวเนี่ย ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาโดยตรงนะครับ แต่ว่ามักจะเป็นในเรื่องของ ป่วยอยู่แล้วมากกว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับสำหรับเพื่อนๆบางคน หรืออาจจะสงสัยว่าเป็นเพราะมะโฮหรือเปล่านะครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยครับก็คือเรื่องของการที่ป่วยอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นน้องหมาน้องแมวเองเนี่ยที่ผมเคยทดลองมาเองนะครับ หรือว่าอย่างน้องหมาที่ป่วยเฉียบพลันอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะครับที่บ้านผมเนี่ย เขามีอาการ อ้วกแล้วก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำนะครับ ถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ถึงตาลอกแรก เดินเซด้วย ตลอดระยะเวลา สิบ วันเนี่ยที่เขาซม นอนทั้งวันแล้วก็เหมือนจะรอดหรือไม่รอดก็ คือปกติแล้วเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเขาจะรอดไหมนะครับ ปรากฏว่าวันที่ประมาณ สิบเอ็ด นะครับเขาก็สามารถที่จะ กลับมากินข้าวเองได้ การเดินดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกลับมาเดินได้ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันจะเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเนี่ย หลายๆคน อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเอ๊ะเป็นกับมะโฮ betaglucan หรือเปล่าที่ทำให้น้องน้องหมาบางทีเขาอาจจะดูซึม ดูไม่ทำอะไรเลยนะนอนทั้งวันนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นในส่วนของอาการของโรคแบบนี้มากกว่าที่ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ ก็รวมถึงประเด็นที่สองนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการทานยา ยาหมอเองหรืออาหารเสริมต่างๆเองด้วยเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันที่จะทำให้ไปตีกับมะโฮ betaglucan นะครับ ก็เกิด ปัญหาต่างๆ อันนี้ก็ อาจจะต้องปรึกษาตัวแทนมะโฮหรือปรึกษาผมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ช่วยดูว่ามันเหมาะสมกับโรคที่น้องเป็นอยู่ด้วยไหมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้ทำมานานด้วยนะครับ มันก็จะต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แย่ลงนะสำหรับส่วนตัวผม รวมถึงประเด็นที่สามนะครับ การป้อนเองเนี่ย อย่างน้องแมวเนี่ยจะมีปัญหา กันหลายๆคนนะครับ เพราะว่าน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ร้อยละเก้าสิบจะ ทานยายากนะครับ ยาหมอก็ทานยาก ตัวมะโฮเองก็ทานยาก มักจะมีปฏิกิริยาบางทีก็ พ่นน้ำลายออกมานะครับ หรือว่ามีการอ้วก อาเจียนออกมา รวมถึงอาจจะมีการเกร็งทั่วตัวนะครับ เพื่อ ตกอยู่ในความเครียดหรือว่าความกังวล แล้วก็จะมีเสียงร้องออกมาเงี้ย มันก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิด กันได้นะครับอ่าอันนี้ก็ สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่จะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อันนี้ผมอยากจะเอามาพูดเลยเพราะว่ามันคล้ายๆกับอาการแพ้มะโฮก็คือมีน้องแมวเคสหนึ่งที่เขาป่วยลูคีเมียนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นเอดส์แมวแต่ว่าพอตรวจเลือดนะครับรวมถึงตรวจ test kit แล้วก็ทราบผลว่าเป็นลูคีเมียเขาก็มีปัญหาตัวร้อน ไม่ค่อยกินข้าวยังกินข้าวเองได้แต่ว่าอาจจะไม่กินข้าวบางครั้งที่อาจจะตัวร้อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มันจะดีอาการมันดีขึ้น หลายๆอย่างเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับแต่ว่ามีอยู่ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะ เหมือนกับคันนะครับทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวนะครับแล้วก็เริ่มแดงทั้งหน้าทั้งตัวเลยแบบนี้ ก็ เขาก็ถามผมนะผมก็บอกว่าโอเคงั้นเราต้องมาดูที่อาหารก่อนนะครับโดยการเปลี่ยนลองเปลี่ยนอาหารดูก่อนเนาะ อันดับแรก สรุปเลยคือเขาเปลี่ยนอาหารประมาณ ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาการคันนะครับของน้องแมวเนี่ยแล้วก็ผื่น แดงทั้งหน้าทั้งตัวเขาก็หายไปนะครับก็เลยยังไม่ได้มีการที่จะ หยุดมะโฮ ซึ่งถ้าเกิดว่าหยุดมะโฮนะครับผมผมจะไม่ได้ไม่ค่อยแนะนำจุดนี้อาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่ให้หยุดเพราะว่าไม่งั้นน้องแมวที่เขาป่วย โรคอะไรพวกนี้ร้ายแรงเขาอาจจะยิ่งทรุดหนักกว่าเดิมได้นะครับก็อยากจะให้พิจารณาเป็น ดูปัจจัยอื่นก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูตัวมะโฮเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าตัวมะโฮเนี่ยถ้าขาดไปเนี่ยมันก็ อาจจะยิ่งทรุดได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ